หรือทำสงครามการค้าเนี่ยจริงๆแล้ว ในทางเศรษฐศาสตร์นะคะมันเป็นผลดีกับเศรษฐกิจของประเทศจริงไหมคะความตั้งใจที่จะปกป้องอุตสาหกรรมภายในลดการขาดดุลแก้ปัญหาภายในประเทศอะค่ะอาจารย์
อ๋อไม่ไม่จริงหรอกครับคือ <laughs> ถ้าคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์จะรู้ว่าตั้งสมัยตั้งแต่สมัยเดวิดริคาร์โดแล้วนะครับเป็นทฤษฎีเรื่องชื่อ comparative advantage นะครับหรือการได้เปรียบในเชิงเปรียบเทียบเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นว่าถ้าทุกประเทศเข้าค้ากันโดยเสรี นะครับแต่ละประเทศก็จะ มุ่งเน้นผลิตสินค้าที่ตัวเองผลิตได้ดีที่สุด และทุกประเทศก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกประเทศจะได้ของได้ผลิตได้ผลิตสินค้าได้มากขึ้นและได้บริโภคสินค้าได้มากขึ้นและหลายแบบมากขึ้น แต่ ต้องยอมรับว่าทุกประเทศเนี่ยก็จะต้อง specialize หรือจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีนะครับ ดีในเชิงเปรียบเทียบ comparative advantage ได้ได้เก่งในเชิงเปรียบเทียบ ซึ่งแปลว่าคุณต้องยอมสูญเสียความสามารถในการพึ่งพาตัวเองในทุกๆอย่าง